ออกขวา
อำเภอใดครับ
แคลิฟอร์เนียนี่ หนองโทมเลี้ยวซ้าย15 กิโลก็แคลิฟอร์เนีย
<laughs> บ้านเราติดถนนดำว่ะ
บ้า บ้านเราติดทางใหญ่
อืม
โลกมันต้องร้อนมากๆเลย อากาศข้างบนมันต้องร้อนมากๆอะ
ลมพัดมาก็ได้
ถ้ามันเป็นลมพัดมา มันจะบ่แม่นลมพัดไป
เป็นของแซ่บของวัยรุ่นบ่แน่นอน
บักม่วงจากนาพ่อใหญ่แซก
ตีกันกับล่าข้างกันกับหน้ามีเป่าของป่าผมจ้ะ
ไปนาบักแทนบ่ มันอยู่ป่าบ่
แฟนร้านมีหน่อยบ่
บ่หลานแม่ใหญ่ใหญ่
<laughs> ร้านมีหน่อยตัว
หน้าเรือนมีกกบักม่วงน่ะ
เว้ยเราเลี้ยงไก่น้อยสองตัวไว้หลังบ้าน
บ้า เป็ดสี่โตพู้นเลาเลี้ยงไว้
<laughs>
อีหลี
เราเลี้ยงไก่น้อยเราเลี้ยงเป็ดสี่ตัวจังได
ไก่น้อยตัวส่ำนี้
เฮ้ยไก่น้อยตัวสิบ
บ้า
ตัว
อันนั้นนกกระจอกพระ
เฮ้ยกินครับ
บักม่วงอ้ายแซก อ้ายแซกเซอร์นิวตัน
ม่วงครับ เชิงๆต่างผมเป็นคนผลิตสิบม่วงมาเนาะ
แม่นเป็นคนอังกฤษ
ครับ
บ้านอยู่บ้านหนองโทมนี่เด้ หนองโทมออกขวา
อำเภอใดครับ
แคลิฟอร์เนียนี่ หนองโทมเลี้ยวซ้าย15 กิโลก็แคลิฟอร์เนีย
<laughs> บ้านเราติดถนนดำว่ะ
บ้า บ้านเราติดทางใหญ่
อืม
เมื่อวานเลาไปสูบปลาอยู่
ผมเอิ้นเรามากินข้าวแลงนำบ่เราบ่หันเลย
เป็นหยัง
นะเราฟังภาษาไทยบ่
ก็เลาคนเมืองนอก เลาคนแคลิฟอร์เนีย
แม่นอำเภอ
อำเภอฟลอริดา